ดีค่ะนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้สระใหม่คือสระอึเนาะรู้แล้วว่าเราจะเรียนสระอึซึ่งนอกจากเป็นสระใหม่แล้วยังขึ้นตัวหน่วยการเรียนรู้ใหม่เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ จะใช้เล่มนี้แทนละ ซึ่งเปลี่ยนเป็นสระอึแล้วนะคะ เปลี่ยนสระกันแล้วเราก็ในหน่วยการเรียนรู้นี้เราจะได้เรียนรู้พยัญชนะกลุ่มใหม่ด้วยนะคะเขาเรียกว่ากลุ่มอักษรต่ำค่ะ จากคราวที่แล้วเรียนอักษรกลางกจดตปบกอไป วันนี้เราจะเรียนเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีตัวอะไรบ้างที่เราจะใช้เรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เล่มนี้นะคะ อ่ะ คอ คอควายนะคะ อ่านว่าคอ งองูนะคะ อ่านว่างอ งอ ชอช้างค่ะ ชอ ชอ ซอโซ่ค่ะ ซอ ซอ ทอทหารค่ะ ทอ ทอ นอหนูค่ะ นอ นอ นะคะจากนอหนูแล้วก็ พอพานค่ะ พอ พอ ฟอฟันค่ะ ฟอ ฟอ มอม้าค่ะ มอ มอ ยอยักษ์ค่ะ ยอ ยอ รอเรือค่ะ รอ รอ ลอลิง ลอ ลอ วอแหวน วอ วอ สุดท้ายฮอนกฮูกอ่านว่าฮอ ฮออีกรอบนะคะ คอ งอ ชอ ซอ ทอ นอ พอ ฟอ มอ ยอ รอ ลอ วอ ฮอ นะคะ โดยใน หน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ เราจะเรียนรู้สระอึ สระอือ สระอุ แล้วก็สระอู โดยวันนี้เราจะเริ่มด้วยสระอึนะคะ ซึ่งนักเรียนเรียนไปแล้วว่าเขียนยังไงนะคะ สระอึเสียงสั้นใช่ไหมลูก แล้วก็เขียนอยู่ด้านบนของพยัญชนะต้นนะ เราลองมาฝึกอ่านดูครับ มันอาจจะยากนิดนึงเสียงแปลกๆไม่ใช่ภาษาที่เราใช้กันถ้าจะไม่มีคำไหนนะคะในสระอึที่ไม่มีตัวสะกดและจะมีความหมายนะ ไม่ค่อยได้มีใช้นะ คือคออึคือ งึ งออึงึ ชึ ชออึชึ ซึ ซออึซึ ทึ ทออึทึ นึ นออึนึ พึ พออึพึ เสียงแข่งกับเสียงก่อสร้างนะลูก ฟึ ฟออึฟึ มึ มออึมึ ยึ ยออึยึ รึ รออึรึ ออกเสียงคล้ายกันลูกเป็นลอลิงเสียงกระดกลิ้นน้อยๆหน่อยลึ ลออึลึ วึ วออึวึ ฮึ ฮออึฮึ อีกสักหนึ่งรอบนะคะ เราอาจจะสะกดแบบนี้ก็ได้สำหรับคนออกเสียงยังไม่ถนัดนะ คออึคึอย่างนี้ก็ได้นะลูก งออึงึ ชออึชึ ซออึซึ ทออึทึ นออึนึ พออึพึ ฟออึฟึ มออึมึ ยออึยึ รออึรึ ลออึลึ วออึวึ ฮออึฮึนะคะ อ่ะมาดูบนกระดานดำนะคะมาดูบนกระดานดำว่า อ่ะ วอลชอล์กชี้นะไม้ชี้หาย อ่านเป็นคำดูค่ะคือ งึ ทึ มึ ยึ รึ ลึ อึหรือบางคนจะเป็นคำมันยังอ่านได้ครูก็คออึคึ งออึงึ ทึทออึทึ มออึมึ ยออึยึ รออึรึ ลออึลึ ออึฮึ แต่พยายามอ่านให้เป็นคำให้ได้นะคะคือ งึ ทึ มะ ยะ รึ ลึ ฮึ นะคะนักเรียนแล้วก็ ถ้าเกิดนักเรียนสังเกตเห็นก็คือ ในใบงานของเราเนี่ยมันไม่มี หน้าคัดลายมือให้แล้ว เราจะต้องเอาคำนี้นะคะ ไปคัดในสมุด เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าคัดในสมุดเป็นอย่างไรนะคะ